ค่ำคืนนี้ลูกจ๋าพ่อลาก่อน ต้องแรมรอนเปลี่ยวร้างต่างใต้เหนือ ดุ่ม เดินบ้างเกวียนบ้าง ทั้งรถเรือ เชื่อไหมเมื่อมืดมิด พิสดาร เถื่อนเถาวัลย์พันขวากหลากหมื่นเขี้ยว แสนงูเงี้ยวออกล่าหาอาหาร มากชุมนุมสุมโจร และคนพาล จึงวิกาลควรละอโคจร โลกอีกด้าน มันร้ายเกินไปลูก ปู่จึงปลูกเรื่องราวคำเล่าสอน ถึงเรื่องราวลับริ้นเป็นตอนตอน มีผีป่าปิ้นป้นหลอกหลอนคน มือมันโตตามันแดง
พุงแห้งผาก
กลิ่นเหมือนซากปากเหมือนสิ่ว
ผิวมากขน
วิ่งก็ว่องล่องก็ไว
ไล่เวียนวน
มันจะสูบลูกจน
ดิ้นรนรา
พบคำพันตะวันดับ จงกลับเรือน อย่าแชเชือนหลงเพื่อนพ้องต้องเรียกขาน เล่นสนุกมากไปไม่ได้การ เดี๋ยวจะพานหัวโกรนโดนยกเกอ เมื่อลูกโต ต้องตระหนักรู้จักผี ว่าสติต้องดีมีเสมอ ยังปัญญาต่างใต้เมื่อได้เจอ น้ำใจเอ่อความดีมีเมตตา หากลูกยังคงอยู่เป็นผู้เฒ่า จงบอกเล่านิทานลูกหลานว่า เรือน ลำเนาเขาไพไม้นันนา ทั้งน้ำท่าล้วนสถิต จิตวิญญาณ องค์พุทธ มิตรัสโยงเรื่องโหงผี เพียงกวีเติมค่าปาฏิหาริย์ คนเชื่อง่าย ก็งายงมมานมนาน แต่หากการเชื่อนั้นเพื่อดี ผีก็ควร